ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชันลงทะเบียนตัวแทนรับชำระเงินกันนะครับ โดยฟังก์ชันดังกล่าวจะอยู่ที่บัญชี หนึ่ง ตั้งค่า ลงทะเบียนตัวแทนรับชำระเงิน สำหรับฟังก์ชันลงทะเบียนตัวแทนรับชำระเงิน เป็นฟังก์ชันที่จะทำงานร่วมกับฟังก์ชันรับยอดขายผ่านบัตร โดยการลงทะเบียนตัวแทนรับชำระเงิน หมายถึงการลงทะเบียนผู้รวบรวมเงินแทนเรา ซึ่งยอดเงินนั้นก็จะเป็นยอดเงินที่รับมาจากลูกหนี้ครับ โดยส่วนใหญ่แล้วตัวแทนรับชำระเงินก็จะเป็นบริษัทบัตรเครดิตที่เราใช้งานอยู่นั่นเองครับ หลังจากที่ตัวแทนรับชำระรวบรวมเงินให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น เราจะสามารถรับยอดเงินดังกล่าวมายังบัญชีธนาคารของเราได้ผ่านเมนูรับยอดขายผ่านบัตรครับ หากต้องการสร้างรายการตัวแทนรับชำระ ก่อนอื่นให้คลิกมาที่ปุ่มสร้าง เอฟ สอง ที่ด้านล่างตรงนี้ ระบุรหัสตัวแทนรับชำระเงิน และชื่อของตัวแทนรับชำระเงินได้เลย เช่น ในที่นี้จะกำหนดให้ชื่อของตัวแทนรับชำระเงินเป็นตัวแทนรับชำระเงินธนาคารไทยพาณิชย์ วงเล็บ วีซ่า เอส ซี บี ที่ฟิลด์บัญชีเงินฝาก ให้ระบุเป็นผังบัญชีธนาคารที่เราจะได้รับเงินมาจากตัวแทน ส่วนที่ฟิลด์รหัสบัญชี โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการรับเงินจากลูกหนี้ ฉะนั้นก็ระบุเป็นผัง หนึ่งศูนย์แปดเก้า ลูกหนี้การค้าแบบนี้ได้เลยครับ ในกรณีที่ต้องการจะแยกประเภทตัวแทนเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาหรือจัดประเภท ก็สามารถมาลงทะเบียนกลุ่มตัวแทนได้ที่ฟิลด์กลุ่มตัวแทนรับชำระเงิน หนึ่งสอง ครับ หากที่บัตรเครดิตที่เป็นตัวแทนรับชำระมีอัตราค่าธรรมเนียม ก็สามารถมาระบุอัตราค่าธรรมเนียมได้ที่ฟิลด์อัตราค่าธรรมเนียมครับ เมื่อระบุข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ทุกครั้งที่มีการทำรับชำระผ่านบัตรเครดิตหรือตัวแทนรับชำระ ก็สามารถระบุผังบัญชีเงินฝากเป็นตัวแทนรับชำระแบบนี้ได้เลยครับ ซึ่งหลังจากที่มีการทำรับชำระผ่านตัวแทนรับชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ก็ค่อยมาทำการโอนยอดจากตัวแทนรับชำระไปยังบัญชีธนาคารได้เลยที่บัญชี หนึ่ง เงินสด เงินสดเข้า รับชำระยอดขายผ่านบัตรเครดิตครับ หลังจากที่ระบุข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น หากที่ตัวแทนรับชำระมีการระบุอัตราการหักค่าธรรมเนียมเอาไว้ เมื่อนำมาระบุยอดเงินที่ฟิลด์จำนวนเงิน ระบบก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้อัตโนมัติแบบนี้ครับ